หลังจากที่ปูทางได้แล้วครับเริ่มวิ่งได้แล้วครับตอนนี้เนาะ เนี่ยเริ่มได้แล้ว วันนี้ยูทูบชื่อดังครับเสี่ยตินครับสวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เสี่ยตินแห่งบ้านกรวดครับ
มาเยี่ยมครับ
เนาะมา เหยียบจมูกกันเลยครับวันนี้
มาเหยียบจมูกผมอ่ะ
มาหาของดี <laughs> มาก็เจอของดีเนาะจริงๆน่าจะมาเอาหมูเอาอะไรหมูป่าอย่างเงี้ยเนาะเจอหมูป่าเคี้ยวตันเลย
โอ้ไม่ไหวเลย ครับ
ของ
เคยไปหรือยังนี่ สุดถนนเนี่ย
ยังไม่เคยไปเลยเสี่ย
ไปดูอ่ะ
โอ้นั่นแหละว่าจะไปดูนี่แหละเนี่ย
ครับ
จอดไปข้างนอกนะ ขากลับว่าจะไปโอ้นี่ได้ทำงานนะ
ดูวิว ฝั่งเขมรทำครับ
บอกเดี๋ยวจะไป
ไปไหม
หาทีมงานนั่นแหละจะไปหาทีมงานเนาะไปถ่าย
ไปดูอ่ะ
YouTube ทีมงานเสี่ยติน ทีมงานรถดำชื่อดังของประเทศไทยเราครับเนาะ ถือว่าใครไม่รู้จักเสี่ยตินนี้ถือว่าแย่ครับ <laughs> เด็กเล็กเด็กน้อยรู้จักหมดครับเสี่ยติน
ทีมงานไม่วิ่งทีมงานเสีย
ทีมงานธนบุรีวันนี้หยุดครับ
หยุดบ่
หยุดครับเพราะว่าฝนเมื่อวานก็ลื่นกันนะครับ ลำบากน่าดูเลยครับทีมงานเนาะ นี่ฮะเริ่มปูทางได้แล้วก็ถือว่าเริ่มใช้ได้แล้วโอเคละ เหยียบไปเรื่อยๆก่อนครับเหยียบไปเรื่อยๆก่อนเพื่อที่จะ เหยียบไปเรื่อยก่อนแล้วก็ให้มันแน่นแล้วก็เทไปใหม่เนาะค่อยๆขยับเทขยับวิ่งไป นี่ฮะ รถดำสวยๆจารัสครับวันนี้ อยู่ใกล้ๆกันก็ได้มาเยี่ยมมาทำ YouTube มาถ่าย YouTube ครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ถือว่า เสี่ยตินเป็นเจ้าถิ่นครับตรงนี้เนาะ เป็นเจ้าถิ่นก็เป็นพี่น้องกันแหละครับทีมงานเดียวกันเนาะหากินด้วยกันไป มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับถิ่นเขาถิ่นเรา พวกเราคนบุรีรัมย์ด้วยกันเนาะนี่ฮะ โอ้เริ่มสะดวกแล้วเริ่มคล่องแล้วครับอ่ะ ขยับได้แล้วก็ถือว่าโอเคเนาะ วิ่งได้ไม่น่วมไม่ติดก็ถือว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวทำทางให้ได้ก่อนจะให้เจ้า XCMG มาเคลียริ่งทางด้านนี้ครับ ใช้ดินเหนียวสีขาวครับมาปูทางครับ ก็ถือว่า แน่นดีครับแน่นดีเนาะ พวกเราก็เจาะเกินแนวก็จริงครับเจาะแนวเพื่อที่จะเอาน้ำครับวันนี้เราทำให้ได้ เยอะที่สุดครับรถดำมาแล้วก็ อยากจะให้ได้นะเนื้องานได้งานครับได้งานมั่งครับเรามาแล้วก็ไม่ต้องจอดรอครับมาถึงก็บรรเลงเลยเนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เรื่องของฝนฟ้าอากาศนี่แหละครับช่วงบ่ายมันชอบมาครับแล้วช่วงบ่ายนี่จะมาเร็วหน่อย ฝนก็จะมาบ่ายนี่แหละครับ มา ดูทางกันก่อน ตรงไหนน่วมค่อยเคลียร์ มา โอเคแล้วถือว่าได้แล้วผ่าน อาจารย์นุบอกว่า ได้แล้ว นี่ฮะเริ่มได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โหดูครับดินยวบเลยครับ ยวบแต่ไม่ยุบครับเพราะว่าเราใช้โอ้โหครับไม่แน่ครับเราไม่แน่ครับ โอ้โหตรงนี้ ต้องมีการเสริมอีกครับ โอ้จะได้สกีเที่ยวครับอย่างนี้เนาะ ยุบหมดแล้วครับ เนี่ย ดินเหนียวเอาไม่อยู่แล้วครับยุบครับ ยากพอสมควรครับงานนี้ เจาะเป็นบ่อไปเลยครับเนาะ เจาะเอาดินนี่คือเจาะเป็นบ่อไปเลยเจาะให้ลึกไปเลยครับ เจาะแล้วอย่าลืมครับอย่าเดินเข้ามาเนาะ เจาะแล้วอย่าลืมที่เราเจาะไว้ ถ้างั้นมีเหตุแน่นอน ทางนู้นก็ทีมงานช่วยโบกกันครับ เดี๋ยวปูทางเสร็จก็จะให้เจ้า XCMG ครับไปช่วยทางด้านนู้นครับ เพื่อที่จะเคลียร์ทางให้มัน แน่นหนาครับพรุ่งนี้จะได้บรรเลงกันแต่เช้า อัดกันออกให้ได้เยอะที่สุดครับ ถ้าทางดีแล้ว อะไรก็ง่ายครับเนาะ มันติดอยู่ที่ทางเลยนะครับ มาดูคันนี้ครับ มา ไหวไหมไหวไหมไหวไหมอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ไป ไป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  เหยียบไปเหยียบไป เหยียบไปครับเหยียบไปเหยียบไป เอาให้แข็งเอาให้แน่นโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่โอเคอยู่อ้าวอ้าวอ้าว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ คนขับวัยรุ่นครับเนาะ มันน่วมไปเรื่อยๆว่ะ ใส่อีกเนาะ เดี๋ยวเทไปอีกสักรอบหนึ่งอ่ะ ต้องเทอีกมัน เดี๋ยวเทแล้วก็เหยียบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใส่อีกรอบหนึ่งก่อน ซื้อแล้วก็เทาะแล้วก็ไล่ใหม่ ไล่ใหม่อีกรอบหนึ่งสองรอบก็จบแล้วนี่ โอ้ เนี่ยได้อยู่
เนี่ยตอกแตกเลย
นั่นแหละก็ใส่ดินใหม่ก่อน บอกกล้องเคลียร์เลยไปลากเลย กล้องลากเลยกล้อง
เราไม่
ฮะ ไม่ใช่มันฝนนี่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่มันจะฝนนี่ป่ะน่ะมาแล้ว มาทุกวัน อ๋อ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  อ๋อ อ๋ออ๋อ กินยากเหลือเกินเนาะ กินลำบากเหลือเกินงานนี้ โอ้รอดไปครับรอดตัวไปครับมีแต่รถแรงๆครับถ้าไม่แรงอยู่ไม่ได้ครับ ต้องแรงจริงๆครับ เดี๋ยวถ้าไม่ทันครับเสี่ยตินจะเอารถมาช่วยครับรถดำแรงๆของเสี่ยตินครับจะมาช่วยกันเนาะเพื่อที่จะจบงานให้ได้ครับก่อนที่ ฝนจะถล่มครับถ้าถึงเดือนสิงหานี่ทำงานไม่ได้แล้วครับ เนี่ยดูพายุฝนก็จะใกล้จะมาแล้ว ต้องใช้รถรอเคลียร์ก่อนครับเจ้า XCMG ทำหน้าที่เคลียร์ก่อนครับตรงนี้ มาแล้วพูดแล้วตกมาแล้วครับ ลงเม็ดแล้วทีนี้ ฮะ โอ้ผู้รับเหมาใหญ่ของบ้านกรวดมาแล้วครับเนี่ย ช่วงนี้ช่วงกำลังเวลาที่เขามาเลยเนาะ พยายามจะทำทางให้ได้ก่อนครับเพราะว่าถ้าเรายัดได้ก่อนพรุ่งนี้ถึงจะตกมาก็น้ำก็จะไม่ขังบนถนนครับเราก็สามารถที่จะทำงานได้ครับ แต่ถ้ามีน้ำขังบนถนนเราคือจบ ครับนี่ว่าจะเอาตัวนี้เลยครับปู มา อันนี้อาจารย์นุครับวีระครับล็อกครับเนี่ย นี่เด้อนี่ลูกพี่อ่ะบาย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  พอ สวยๆครับโอ้รถดำสวยๆ เดี๋ยวต้องขอสติ๊กเกอร์เสี่ยตินครับมาติดจะได้ มีบารมีหน่อยนะ ตำรวจจะได้ไม่จับครับ <laughs> ดินดานแล้วเจอดานแล้วถ้าเจอดานไม่กลัวแล้วทีนี้เจอดานแล้วเอาดานมาใช้ก่อน เอาดานมาใช้ประโยชน์ก่อนครับ นี่ฮะ บางครั้งการทำงานก็ใช่ว่าจะมาขุดแล้วขนเอาขนเอาครับ ต้องมีการปูทาง clearing ครับ ถ้าวันไหนเจอบ่อไหนเจอของดีก็ดีไป บ่อไหนเจอปัญหาก็ต้องแก้ไขครับ เราก็จะเก่งไปเรื่อยๆเรื่องของการทำงานนี่แหละครับโอ้เนี่ย เจอดินดานแล้วดินดานมาปูแล้ว วันนี้จะ ครับว่าจะยังไม่ได้ซื้อเลยเสีย ไม่ได้ซื้อเลย ครับว่าอย่างนั้นแหละงั้นไม่ไหวแล้วครับถ้าเจองานแบบนี้เนาะ ต้องเสียนะ
เข้าไหมรถแถวเนี้ย
ใคร อ๋อ มีที่บ้านอยู่
รถฟอร์ด
มีที่บ้านอยู่ครับ
รถบ้านมีบ่
มันต้องรถไถทำทางเร็วเนาะ มา เหยียบขึ้นเหยียบดูก่อนครับเหยียบให้มันแน่นครับ โอ้นี่เจอดินดานรอบนี้น่าจะจบครับ น่าจะจบน่าจะจบ พวกเรามีรถขุดเนาะ โอ้ ยังไงก็ผู้รับเหมาอย่าเพิ่งมาครับวันนี้นะขอให้เราทำทางเสร็จแล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยลุยกันครับโอ้นี่ รถ20 ตันยืนไม่มีปัญหาแล้วครับถ้างั้นก็ แต่ก็อย่างว่าครับตีนตะขาบกับล้อมันต่างกันครับเนาะ ถึงจะ20 ตันก็จริงครับ ช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนของการปูทางครับ เดี๋ยวเสร็จนี้จะแวะไปเยี่ยมทีมงานของ รถดำสวยๆของจารัตครับทีมงานโทนหนึ่งครับ เจ้าถิ่นครับจะไม่เคยได้ไปเยี่ยมทีมงานทักทีครับ วันนี้เรามาอยู่ใกล้กันแล้วได้มีโอกาสครับจะไป หาทีมงานสักหน่อยครับเนาะ
นี่หนักกว่าปูบีเนาะ
หนักกว่าครับแล้วก็กว้างกว่าขึ้นลำบากกว่า
กว่า กว้างกว่า
กว้างกว่าอืดกว่า <laughs> อะไรหลายๆอย่างครับ กว่าเยอะอยู่
จบแข็งดีกว่านะ
ดีกว่าครับ
ดีกว่าบอก
ดีกว่าแต่ถ้าผมอยากได้นะอยากได้นู่นเลย ตรงห้องเพราะว่ามันโอเคนะ ถ้าใจผมนะว่าโอเคมากเลย ถ้าปูอย่างนี้ได้ คืออยู่เลยเนาะ โอ้แต่ยังน่วมเลยครับเนี่ย ยังน่วมอยู่เลยครับดินยังน่วมอยู่เลยเพราะว่ามัน มาครับ น่วมก็ต้องสู้ครับเนาะน่วมก็ต้องลุย ต้องหาวิธีเอาออกให้ได้ครับมัน เป็นภาระและหน้าที่ของเราไปแล้วครับเรารับงานมาต้องรับผิดชอบครับเรื่องแบบนี้ ไม่มีใครอยากเจอดินแบบนี้ครับแต่แปลกมากครับดินโซนนี้มีทั้งดินทรายดินกะทิดินเหนียว อยู่ที่เดียวกันเลยครับ ต่างจากพื้นที่ลำปลายมาศพื้นที่กระสังครับ ที่ดินขุดง่ายทำง่ายครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขื่อนที่ ดินเขาไหลมาจากภูเขาครับทับถมมาเรื่อยๆก็เลยเป็นดินสมองข้างด้านบนครับด้านล่างจะเป็นดินดานอยู่ครับนี่ฮะเราเจาะถึงดินดานแล้วครับเจาะดินดานมาปูทางก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจเรานะครับสวัสดีครับ